เอาบรรยากาศสวยงามมาฝากนะคะ กะหล่ำปลีถืกหมอกตอนเช้าจ้ะ หมอกตอนเช้านะคะ กะหล่ำปลีกำลังห่อจ้ะ จ้า อันนี้เริ่มผลผลิตออกมาแล้วนะคะ จ้ะ ฝากติดตามยายแหล่เกษตรกรมือใหม่ด้วยนะคะ เกษตรกรไข่ผำมือใหม่ค่ะ พี่น้อง มาชมสวนผลงาน ผลผลิตออกมาก็สิเป็นจั่งซี้ละจ้า มารับชมได้เลยค่ะ โดนน้ำค้าง สวนนะคะ สวนยายแหล่ปลูกค่ะ นี่ก็ผักกาด นี่กะหล่ำ มาชมบรรยากาศนะคะ มะกอกน้ำก็มีเด้อจ้า สวยงามมากนะคะ ผลผลิตออกมาคาดว่าสิ้นปีนี้ได้เอาออกไปจำหน่ายขายนะคะ ค่ะ นี่ก็ผักกาดขาวกำลังห่อเด้อค่ะ นี่ก็ผักกาดเขียวปลีค่ะ ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากติดตามยายแหล่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ